ครับเก่งคนเมืองแพร่ KK ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับวันนี้จะมา ต่อนกเขาใหญ่ ต่อดินนะครับวันนี้ มาต่อดินนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ดูครับอากาศตอนเช้าครับ อากาศจะวัดแปดตอนเช้า อากาศดีนะครับ นกกระปูดก็เยอะครับ ตอนเช้า นี่ หากินอยู่นี่ โอ้หันหัวมานี่ ไก่ก็มีครับ พี่ลาบก็มี โอ้ รอลุ้นรอชมครับจะได้ตัวกันวันนี้ โอ้ เสียงประกาศตามสายครับช่วงเช้านู่นครับกระปูดครับกระปูด ไหน เนี่ยโฟกัสละ นี่ครับกระปูดก็เยอะครับกระปูด ทางแพร่นี่ส่วนน้อยเนาะที่ว่าจะ เล่นนกต่อนกอะไร เพราะว่าพื้นที่มันน่าจะสมบูรณ์เนาะมันมีอะไรให้กินเยอะเนาะ มันไล่นกเขามันไล่ไม่ทันมันรู้ มันเลยบนไล่ดีกว่า โอ้บินไปปุ๊ ก็เล่นแถวทุ่งข้างบ้านเขาอะไรแบบนี้เนาะ พอว่าจะเล่นก็เอานกใหม่มาฝึกนะครับ ยังบ่ได้ตั้งจื่อแต่นก ได้เฉลยมาได้กับตั้งจื่อตอนนั้นแหละครับ นี่ครับ เราลุ้นเราชมเนาะว่าประมาณไหน อู้ไก่จะเข้ากันกันเนี่ย ไก่เต็มเลย ต้องไล่ไก่เลยนี่ แล้วก็เสียงประกาศตามสายก็ไม่โอ้ หลายอย่างครับต่อดิน ต่อตอนเช้า เอาเนี่ยครับนกมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่แถวหลังคาบ้านอะไรอย่างเขาประมาณนี้เนาะ นกก็จะอยู่แถวหลังคาบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ อูไทยกำเมืองกำ นี่ครับ อยู่แถวหลังคาบ้านเขาแบบนี้คือว่าถ้านกเราเล่นก็คือมันจะลงทันทีเนาะมันจะบ่ยากมันจะบ่เหมือน ไอ้สายทุ่งสายนา แต่หรือว่าสายปลาจริงๆนะมันต้องมีที่ลงตีอย่าง ถ้าสายทุ่งสายนามันก็จะมี คันนาอะไรแบบนี้เนาะให้ลงเล่นให้อย่างเขาก็ใส่แถวคันนาอันนี้ ข้างคันนาข้าง บ้านเนาะ ทุ่งข้างบ้านนะ โอเคครับเรารู้เราชมเนาะนกตัวมาจะเล่นก็แค่นั้นเนาะโม่ไปก่อนครับ ตามภาษาเนาะ เมียนายสายโม่ครับต้องหนีเมียออกมาต่อตลอดครับโอเคครับเรารู้เราชมเนาะ ครับคุณที่ใช้นี่13หลักเนาะคุณซิ่งรุ่นใหม่ๆสายโม่ครับ13หลัก ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอ้ ดู มาเฝ้านกต่อ นกต่อก็เฝ้า ต่างตัวต่างเฝ้ากันนะ มันเป็นยังไงไม่รู้ครับ นกช่วงนี้ มันไม่เล่นหากันเลยนะครับ นกป่าก็ไม่เล่น นกต่อก็ไม่เล่น นกต่อนี่ เรียกดึงลงหาได้ แต่พอลงมาจริงอ่ะ มันก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ครับ เหมือนกับนกมันเข้าฝูงนะช่วงนี้ นกมันหาเข้าฝูง เอาไงอ่ะ <laughs> เอาแค่นี้พอนะครับ ก็เป็นการฝึกนกใหม่เนาะ เป็นการฝึกนกตัวใหม่เนาะ นี่ ดูครับ บินหนีหมด ไม่เล่นนะครับ นกป่าเงียบ นกต่อก็เงียบด้วยนะครับ โอ้ย บ่ได้ตั้งจื่อสักเตื้อเฮ้ย ว่าจะตั้งจื่อสักกำนะ เรียกว่าถ้าเอาไอ้แอดแพรมาน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าแอดแพรนี่น่าจะวงในอย่างนี้น่าจะดีกว่าครับ ไอ้ตัวนี้เป็นนกฝึกเนาะ นกใหม่ก็อาจจะบ่เก่งนะครับ ฝีมือของเขาอาจจะประมาณนี้เนาะ ก็ต้องปั้นฝึกกันไป โอ้ย ตี้แต๊นกมันถ่ายขนบ่เต็มบ่สุดเตื้อ ถึงว่ามัน วงในมันบ่เล่นเท่าไหร่ นี่ครับ มันก็คือปัญหาของนกถ่ายนะครับ ปัญหาของนกถ่ายนะครับ นี่เนาะ ดูทางซี่ เป็นซี่ๆ เลยนะครับ ตรงหน้าผาก ตรงแก้ม ตรงอะไรมันเนาะ นี่ก็ดูแต่ขนปีกขนหาง คิดว่ามันถ่ายอะไรสุดละ ที่ไหนได้ โอ้ เต็มหน้าไปหมด โอ้ ถึงว่า ยังงงๆ ครับ นกก็คลานหาอยู่ โอเคนะครับ ก็ฝึกกันต่อไปเนาะ เดี๋ยวก็น่าจะประมาณสัก 2 อาทิตย์ เดี๋ยวเอามาต่อให้ชมแหมรอบเนาะ ว่านกตัวนี้จะอาการประมาณไหนเนาะ นี่ครับ สังเกตครับ ขนหลุดเลยครับ ไส้ขนหลุดเลย โอ้ย เดี๋ยวจะลองเอาไอ้แอดแพรมาจับเฉลยแถวนี้ดูเนาะ เพราะว่านกต่อถ้าคึก นกป่าก็น่าจะเล่นหา อันนี้นกต่อบ่เล่น นกป่าก็บ่เล่น นกป่าบ่เล่น นกต่อก็บ่เล่นเนาะ ก็สลับกันไปแบบนี้ครับ นี่ครับ โอ้ย ถ่ายเต็มหน้าเต็มตา โอ้ย บ่ได้ตั้งจื่อสักกำเนาะ ยังกลัวเจ้าของครับ ยังกลัวเจ้าของอยู่นะครับ ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับตัวนี้ โอเคเนาะ เก่งคนแพร่ KKS ฟาร์มครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ครับ ขอบคุณครับผม